จากการประชุมโต๊ะกลมเรื่องความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมในสาขาต่างๆในทะเลจีนตอนใต้ที่จัดขึ้นณเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมาผู้เข้าร่วมซึ่งส่วนมากเป็นอดีตรัฐมนตรี นักการทูต และนักวิชาการจากประเทศอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ และประเทศไม่ได้อ้างสิทธิ์อย่างไทย และเจ้าภาพเมียนมาได้มีความเห็นตรงกันว่าเป็นการดีที่จะมีเวทีในการหารือเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องประมง การป้องกันภัยพิบัติ หรือการร่วมมือพัฒนาทางเศรษฐกิจ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการช่วยลดความตึงเครียดของปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้ โดยยกตัวอย่างความร่วมมือทางเศรษฐกิจในบริเวณพื้นที่พิพาท เช่นโครงการพื้นที่พัฒนาร่วม เรื่องน้ำมันและแก๊สธรรมชาติของไทย และมาเลเซียบริเวณอ่าวไทย ที่ดำเนินการมากว่า 20 ปีเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ
นอกจากเรามีการเจรจาในเรื่องอำนาจธิปไตยแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องการเมืองมาก แล้วก็มี ความรู้สึกรักชาติเข้ามา แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อน แล้วก็ ทำให้เกิดความตึงเครียด นะฮะแต่ว่ามันก็ต้องมีอันนั้นเจรจาไป แต่ว่าควรจะลดความตึงเครียด ลดความเป็นการเมือง แต่ควรจะมี track ที่2ว่าด้วยเรื่องCode of Conduct ซึ่งมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เสนอคือว่าให้มี track ที่ 3 3 track นี้เป็นคู่ขนานเจรจาพร้อมกัน 1 เรื่องอำนาจธิปไตย 2 เรื่อง ประมวลจรรยาบรรณในทะเลจีนใต้ และอันที่ 3 ที่เวิร์กช็อปเสนอก็คือในเรื่องของ Dialogue หรือการเสวนาความร่วมมือทางด้าน functional cooperation ทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านเทคนิคต่างๆ
ในวันที่ 2 ของการประชุมได้มีการนำผลการประชุมวันแรก เข้ารายงานกับประธานาธิบดีเต็งเส่งของเมียนมาในฐานะประธานอาเซียน เพื่อนำเสนอแก่ผู้นำอาเซียนต่อไป
ท่านก็ขอบคุณท่านบอกท่านขอรับทราบอันนี้ แล้วท่านจะไปปรึกษาหารือ ท่านก็บอกว่าขอบคุณ APRC นะครับที่ได้ไปทำเรื่องนี้ แล้วก็หาทางที่จะ ให้มันมีการหารือกันเรื่องสันติภาพ เรื่องการลดความตึงเครียด แล้วก็บอกขอให้ APRC เนี่ยได้ดำเนินการต่อไปในการคุยกันอย่างไม่เป็นข่าว อย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่าเราเป็นองค์กรที่ไม่ใช่องค์กรของรัฐนะครับเรามีอะไรเราก็จะประสานกันทางพม่า ก็ลองดูก็เมื่อกี้พบรัฐมนตรีต่างประเทศพม่าด้วยนั่งอยู่ด้วยนะครับก็ดูซิว่าในการประชุมระดับรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะได้รับทราบอันนี้แล้วเขาจะเห็นยังไง
ทางเลือกนี้อาจจะเป็นอีกทางออกหนึ่งที่อาจช่วยให้เมียนมาจัดการกับปัญหาทะเลจีนใต้ได้ อย่างน้อยที่สุดคือเป็นทางเลือกของการลดความตึงเครียดที่ทุกวันนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสง Nation TV รายงานจากเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมา